ปัญหาที่หัวหน้างานส่วนใหญ่มักจะพบเจอ นั่นก็คือมอบหมายงานไปให้ลูกน้องแล้วไม่ได้ดังใจ หรือที่หลายๆคนมักจะมาบ่นให้ครูซูซานฟังนั่นก็คือ สั่งงานลูกน้องไปเหมือนสั่งขี้มูกไม่ได้ดังใจเลยนะคะ วันนี้ครูซูซานจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ ถึงทำอย่างไรถึงจะมอบหมายงานให้กับลูกน้องแล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีมีสี่ข้อนะคะ ก่อนที่จะไปถึงสี่ข้อนั้นอันดับแรกเลยนะคะ คนที่เป็นหัวหน้างาน จะต้องลบความคิดและทัศนคติอันนี้ออกไปเลยว่า การมอบหมายงานให้กับลูกน้องนั้น เหมือนจะเป็นการเปิดโอกาสให้กับลูกน้อง ถ้ามันทำดีกว่า เกิดหัวหน้าหรือที่สูงกว่าเราเห็น โอ้ยมันจะมาเลื่อยขาเราหรือเปล่าเนาะ อันนี้ต้องตัดออกไปเลยนะคะ ให้ลบความคิดนี้ออกไป เราควรภูมิใจนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกน้องของเราทำงานให้เราแล้วเขาได้ดิบได้ดี ครูซูซานบอกได้เลยค่ะ ในฐานะที่เคยทำงานเป็นผู้บริหารมาก่อนนะคะ คนที่เป็นผู้บริหารสูงสุดจะไม่ได้มองแบบนั้น เขาจะมองว่าคุณเป็นหัวหน้าที่ดี สามารถสอนลูกน้องให้ได้ดีค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เวลาที่เรามอบหมายงานให้กับลูกน้อง ลูกน้องมักจะคิดว่างานนี้เราโยนงานหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเรามาฟังสี่หัวข้อที่หัวหน้างานทำตามนี้แล้วจะได้รับงานที่มอบหมายไปกลับมาได้ดีขึ้น ข้อแรกเลยนะคะ เราต้องคิดว่าการที่เรามอบหมายงานนั้นเป็นการที่จะฝึกให้เราได้ทบทวนความรู้ของเราเองด้วยนะคะ เพราะอะไรไปดูข้อที่สองเลยนะคะ ข้อที่สองก็คือว่าเวลาที่เรามอบหมายงานให้กับลูกน้องนั้น เราจะต้องอธิบายรายละเอียดในงานให้เขาเข้าใจก่อนนะคะ ว่างานนี้ทำไมเราถึงมอบหมายให้เขาทำเพราะอะไรแล้วงานมีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่สามก็คือเมื่อเราอธิบายรายละเอียดแล้วเราต้อง get clear communication นั่นก็คือว่าเราจะต้องให้เขาทบทวนถึงงานที่เรามอบหมายไปก่อนนะคะ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า repeat recap นะคะ เพื่อให้มีความเข้าใจที่ตรงกันนะคะ ข้อสุดท้ายเลยก็คือว่าเราจะต้องบอกเขาด้วยนะคะ ว่างานนี้เราต้องการให้เสร็จเมื่อไหร่นะคะ แจ้งให้ชัดเจน แล้วระหว่างทางเราจะมาเจอกันอีกเมื่อไหร่ก่อนที่จะถึงวันที่งานนั้นสำเร็จนะคะ ทำตามสี่ข้อนี้นะคะ รับรองงานที่มอบหมายไปผลลัพธ์กลับมาดีขึ้นแน่นอนค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ ใครมีคำถามหรือว่าอยากให้ครูซูซานมาแชร์เรื่องอะไร แจ้งได้ทักมาใน inbox ได้เลยนะ